เรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอน ของน้องเนเน่ เนเน่เป็นครูฝึกสอน ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร เธออาศัยอยู่ที่บ้านพักครูแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับโรงเรียน ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทุกสัปดาห์ เนเน่ก็จะกลับไปอยู่หอพัก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยของเธอ เนเน่อาศัยอยู่กับมะจ๋า และอุ้ม เพื่อนสนิททั้งสองคนของเธอ หอพักของทั้งสามคน เป็นคอนโดที่ปล่อยเช่าเป็นรายเดือน โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจร มีร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านล่างของตึก ซึ่งทั้งสามคน มักจะชอบลงไปหาอะไรกินเวลานอนดึก ทุกห้องของคอนโดนี้ มี2ห้องนอน โดยเนเน่จะนอนอยู่ห้องเดียวกับอุ้ม ส่วนมะจ๋าที่เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง ในช่วง2 เดือนก่อนสอบปลายภาค เนเน่ไม่ได้กลับหอพักเลย เพราะต้องทุ่มเทเวลากับการออกข้อสอบให้เด็กนักเรียน กว่าจะว่างยาวก็ช่วงปิดเทอมใหญ่ของเด็กนักเรียน เมื่อว่างแล้ว เนเน่จึงกลับไปอยู่หอพัก เพื่อเตรียมทำงานส่งอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อประเมินการสอนในช่วงฝึกสอนของเธอ เมื่อมาถึง แม้จะเป็นช่วงบ่าย แต่ชั้นที่เนเน่และเพื่อนๆอยู่นั้น ดูเงียบเชียบ เหมือนกับไม่มีคนอยู่ ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุด แต่เนเน่เองก็ไม่คิดอะไรมากมายนัก คงเป็นวันหยุดนั่นแหละ ที่ทำให้หลายคนพักผ่อนอยู่แต่ในคอนโดของตัวเอง ด้วยความเหนื่อย เนเน่ก็รีบเดินไปที่ห้องของเธอ ซึ่งอยู่ปลายสุดของทางเดิน เมื่อเดินผ่านห้องที่อยู่ติดกับห้องของตัวเอง เนเน่ได้ยินเสียงดนตรีไทย ที่เธอเองคุ้นเคยดี ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ ปีกว่าแล้วที่ลุงโจ เจ้าของห้องยังเปิดเพลงนี้เกือบจะทุกวัน ซึ่งเนเน่ มะจ๋าและอุ้ม ก็ได้ยินตลอดเพราะห้องอยู่ติดกัน ลุงโจเป็นคนที่ชอบฟังดนตรีไทยเดิมเป็นอย่างมาก แม้อายุอานามจะแค่30ปลายๆเท่านั้น เนเน่เคยถามลุงโจว่า ทำไมถึงชอบฟังเพลงไทยเดิม ลุงโจตอบว่า ลุงโจโตมากับครอบครัว ที่เป็นนักดนตรีไทย จึงซึมซับพวกนั้นมา ทำให้รู้สึกว่า ตัวเองชอบฟังเพลงแบบนี้มาตลอด ลุงโจอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้มาหลายปีมากๆแล้ว ก่อนที่สามสาวจะย้ายเข้ามาเสียอีก แกมีนิสัยชอบเปิดเพลงไทยเดิม จากวิทยุตัวเก่งของแก แต่เสียงก็มักจะดังออกมาด้านนอก ใครที่เดินผ่านไปผ่านมา ก็มักจะได้ยินเพลงที่แกเปิดทุกครั้ง แต่ด้วยความที่ลุงโจสนิทกับทุกคน ก็เลยไม่มีใครออกมาว่าแม้แต่คนเดียว เนเน่มะจ๋า และอุ้มเอง ก็ชอบฟังเพลงที่ลุงโจเปิดเหมือนกัน เพราะเวลาฟังแล้วจะทำให้มีสมาธิ เวลาอ่านหนังสือ หรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้สมาธิสูงๆ ทั้งสามคน ก็มักจะไปขอให้ลุงโจเปิดเพลงให้ฟังอยู่เป็นประจำ บางครั้งก็ขอแผ่นเพลง มาเปิดในห้องเสียด้วยซ้ำทำให้ทั้งสามคน ค่อนข้างสนิทกับลุงโจมากเลยทีเดียว เนเน่เห็นว่ามีคนอยู่ จึงแวะเคาะประตูทักทายก่อนจะเข้าห้อง แต่เคาะอยู่สักพัก ก็ไม่มีคนออกมาเปิดประตูรับ เนเน่จึงคิดว่า ลุงโจคงไม่อยู่ห้อง หรือไม่ก็คงหลับอยู่ เลยไม่ได้ยิน จึงละความพยายาม แล้วกลับห้องของตัวเองไป เนเน่เจอมะจ๋ากับอุ้มอยู่ในห้อง ก็ทักทายกันตามประสาเพื่อน ที่ไม่ได้เจอกันนาน เนเน่เอาข้าวของที่ขนกลับมาจากบ้านพักครูไปจัดเข้าที่ ก่อนจะกลับมานั่งพูดคุยกันตามประสาผู้หญิง ทั้งสามคน ถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยความสนุกสนาน ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น เสียงดนตรีไทยที่ดังจากห้องข้างๆ ก็ดังขึ้น จนเนเน่ได้ยินชัดกว่าเดิม เช่นเดียวกับมะจ๋าและอุ้ม แต่ทั้งสองคนนั้น สีหน้าไม่ค่อยดี เหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง พอเนเน่ถามก็ไม่มีใครตอบ ได้แต่ส่ายหน้า แล้วก็มองหน้ากันเหมือนต้องการจะปิดบังเนเน่ ไม่นานนักเสียงดนตรีก็เงียบไป มะจ๋ารีบดึงมืออุ้ม และเนเน่ออกไปจากห้อง แล้วลงไปนั่งเล่นด้านล่างทันที เนเน่สงสัยทั้งสองคน ตั้งแต่อยู่ชั้นบนแล้วแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร เพราะรู้ดีว่าสองคนนี้เวลาจะมีอะไรก็ไม่ค่อยพูด มักจะปิดปากเงียบเสมอ ทั้งสามคนคุยกันต่อที่โซนนั่งเล่นชั้นล่าง จนถึงเวลาเย็น มะจ๋าเสนอให้ออกไปกินบุฟเฟ่กันด้านนอก ซึ่งทุกคนเห็นดีเห็นงามด้วย จึงเตรียมตัวจะออกกันไปทันที แต่เนเน่เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้เอากระเป๋าเงินลงมาด้วย จึงขอตัวแยกขึ้นไปเอากระเป๋าเงินก่อน ก่อนไป อุ้มถามเนเน่ว่าให้ขึ้นไปเป็นเพื่อนไหม เนเน่ตอบว่าไม่เป็นอะไร ขึ้นไปแค่ครู่เดียว เดี๋ยวก็ลงมา ยังไม่ไหวที่มะจ๋าจะเตือนเนเน่ขึ้นมาอีกคนว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไร อย่าทัก ให้รีบเดินไปเลยไม่ต้องสนใจอะไร เนเน่หันมาถามมะจ๋าว่า มีอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงเตือนแบบนั้น แต่มะจ๋าก็ส่ายหน้าไม่ตอบอะไร พร้อมกับบอกให้เนเน่ทำตามที่เธอพูด เนเน่พยักหน้ารับ แต่ในใจเต็มไปด้วยความสงสัย ว่าทำไม มะจ๋าถึงเตือนออกมาแบบนั้น แต่ไม่บอกเลยว่าเพราะอะไร แต่ด้วยความเย็นมากแล้ว หากไปช้า ร้านบุฟเฟ่อาจจะเต็ม เนเน่จึงทิ้งความสงสัย แล้วรีบขึ้นไปเอากระเป๋าเงินที่อยู่บนห้องทันที เมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่เนเน่อยู่ รู้สึกได้เลยว่า อากาศรอบตัวเย็นแปลกๆบริเวณนั้นเงียบไปหมด เหมือนไม่มีใครอยู่เลย มีแค่คนสองคนเท่านั้น ที่เดินเข้าเดินออกจากห้องของตัวเอง แต่ท่าทางของแต่ละคน ดูตื่นตระหนกเหมือนเหมือนกันหมด เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ทุกคนแถวนั้นดูรีบเข้าออกห้องของตัวเอง คล้ายกับพยายามจะหนีอะไรบางอย่าง ที่น่ากลัว เมื่อเดินผ่านห้องข้างๆของห้องตัวเอง เนเน่ก็สะดุ้งโหยง เพราะจู่ๆก็มีเสียงทุบประตู พร้อมกับเสียงเพลงไทยเดิมที่ดังออกมาจากห้องของลุงโจ เนเน่จึงเคาะประตูกลับไป พร้อมกับถามคนด้านในว่า มีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา พอเริ่มรู้สึกผิดปกติ เนเน่จึงโทรเรียกให้มะจ๋าและอุ้มขึ้นมาดู แต่มะจ๋าที่อยู่ปลายสาย บอกว่าให้รีบลงมา อย่าไปยุ่งกับห้องนั้น พอเนเน่ถามถึงเหตุผล มะจ๋าก็ตอบแค่ว่า ไม่มีอะไรหรอก ลงมาเถอะ เนเน่จึงรีบเข้าไปเอากระเป๋าเงิน แล้วลงไปชั้นล่างทันที พอลงมาถึง เนเน่เห็นอุ้มร้องไห้อยู่ โดยมีมะจ๋า คอยปลอบอยู่ข้างๆเนเน่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมอุ้มถึงดูเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง มะจ๋าบอกเพียงว่า อุ้มทะเลาะกับติม แฟนของเธอ ก่อนจะพาอุ้มเดินออกไปโบกแท็กซี่ เนเน่รู้สึกว่า มีบางเรื่อง ที่มะจ๋ากับอุ้ม พยายามปิดบังเธอไว้ คิดว่ากลับมาจากกินบุฟเฟ่ ก็กะจะถามจริงๆจังๆไปเลย เหตุการณ์ของสามสาวทุกอย่างดูปกติดี กว่าจะกลับมาถึงคอนโด ก็เกือบ4 ทุ่มแล้ว ชั้นที่สามสาวอยู่ เงียบกริบ กว่าตอนกลางวันที่เงียบอยู่แล้ว ไม่มีแม้แต่เสียงการใช้ชีวิตของมนุษย์คอนโด เลยแม้แต่นิดเดียว มะจ๋ากับอุ้ม พอใกล้ถึงห้องลุงโจ ทั้งสองคน ก็รีบวิ่งผ่านห้องนั้นไปให้เร็วที่สุด เนเน่รีบเดินตามไป ในใจคิดว่า คืนนี้แหละ จะถามให้รู้แล้วรู้รอดไป ว่าตอนที่เธอไม่อยู่นั้น มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พอมะจ๋ากับอุ้ม อาบน้ำเสร็จแล้ว เนเน่จึงไปอาบน้ำต่อเป็นคนสุดท้าย ในระหว่างที่อาบน้ำอยู่นั้น เสียงเพลงไทยเดิม ก็ดังขึ้นมาจากห้องลุงโจ แต่เพลงที่เนเน่ได้ยินนั้น เหมือนกับเพลงที่เป็นวงปี่พาทย์บรรเลงในงานศพมากกว่า เนเน่ปิดฝักบัว แล้วเอาหูแนบกับผนังห้อง เพื่อฟังเสียงเพลงนั้นอย่างตั้งใจ นอกจากจะได้ยินเสียงเพลงแล้ว เนเน่ยังได้ยินเสียงฮัมเพลงดังขึ้นมาอีกด้วย เธอจำเสียงนั้นได้ดี เป็นเสียงของลุงโจ ที่มักจะชอบฮัมเพลงเวลาที่แกอารมณ์ดี แต่คราวนี้ เนเน่รู้สึกเหมือนกับว่า ลุงโจ มาฮัมเพลงอยู่ข้างหูเธอเลย เพราะเสียงใกล้ จนเหมือนกระซิบด้วยซ้ำเนเน่ผลักตัวเองออกมาจากกำแพง ตัวสั่น โดยไม่มีสาเหตุ เนเน่รีบอาบน้ำ แล้วออกมาจากห้องน้ำทันที เมื่อออกมา เนเน่ก็นั่งนิ่งอยู่บนเตียง มาจ๋าและอุ้ม พอเห็นเนเน่ท่าทางผิดปกติ เลยถามด้วยความเป็นห่วง เนเน่ถามว่า เมื่อกี้ทั้งสองคน ได้ยินเสียงเพลงจากห้องลุงโจไหม ทั้งมาจ๋าและอุ้ม มองหน้ากันเลิ่กลั่ก พร้อมกับหันมาส่ายหน้า บอกเป็นเชิงว่าไม่ได้ยิน เนเน่สงสัยมากที่ทั้งสองคนไม่ได้ยิน ทั้งที่เสียงเพลงออกจะดังขนาดนั้น แต่พอเห็นทีวีที่เปิดอยู่ด้วย เสียงค่อนข้างดัง ก็เลยคิดว่า มาจ๋าและอุ้มก็คงไม่ได้ยิน ทั้งสองคนถามเนเน่ว่าได้ยินตอนไหน เธอตอบว่าได้ยินตอนอาบน้ำ เมื่อได้ยินคำตอบแบบนั้น มาจ๋ากับอุ้ม ก็ท่าทางแปลกๆไป แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เนเน่กลับเข้าไปในห้องของตัวเอง เพื่อจะแต่งตัว เสียงเพลงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงหมาหอนนำแทรกเข้ามาด้วย เหมือนกับมันหอนรับเสียงเพลงไทยเดิมที่ลุงโจเปิด ด้วยความที่ผนังห้องนอนของเนเน่ จะติดกับห้องของลุงโจ จึงได้ยินเสียงเพลงค่อนข้างชัด เสียงฮัมเพลงของลุงโจแทรกขึ้นมาอีก แต่น้ำเสียงดูเย็นเยือก เสียงยานยาวเหมือนคนร้องเพลงช้าๆจนน่าขนลุก ก่อนจะเงียบไปในเวลาไม่นาน เสียงหมาหอนก็เงียบตามไปด้วย เนเน่เองก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าลุงโจคงปิดเพลง และกำลังจะเข้านอนแล้ว กะว่าพรุ่งนี้ ยังไงก็จะแวะไปทักทายแกให้ได้ เนเน่เอารายงานการฝึกสอน ขึ้นมาทำจนเกือบจะตี 2อุ้มกลับเข้านอนตั้งแต่5 ทุ่มแล้ว ซึ่งมาจ๋าเอง เนเน่ก็คิดว่าเข้านอนแล้วเช่นกัน เมื่อเห็นว่ารายงานยังไม่ใกล้คำว่าจะเสร็จ เนเน่เลยหยิบกระเป๋าเงิน กะว่าจะลงไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อนิชชิน รสไก่เผ็ดเกาหลีชีส ที่ร้านสะดวกซื้อด้านล่าง พอออกจากห้องตรงทางเดิน หางตาของเนเน่ ไปสะดุดกับแผ่นหลังของใครคนหนึ่ง ลักษณะคล้ายกับลุงโจ ที่เป็นคนท้วม ไม่อ้วนมากเท่าไหร่ ใส่เสื้อสีส้ม กำลังเดินไปทางห้องทิ้งขยะ เนเน่เลยรีบเดินตามไป กะว่าจะไปสวัสดีทักทายลุงโจ ก่อนจะลงไปซื้อบะหมี่นิชินด้านล่าง แต่พอเลี้ยวไปทางเดินไปห้องทิ้งขยะ ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เนเน่งงกับสิ่งที่เห็น เพราะเธอเองก็มั่นใจ ว่าเห็นลุงโจเดินมาทางห้องทิ้งขยะจริงๆแล้วทางนั้นก็เป็นทางตัน ตรงสุดทาง เป็นแค่ช่องทิ้งขยะลงไปด้านล่างเท่านั้น ไม่มีทางอื่นให้เดินไปได้เลย เนเน่ได้แต่คิดว่า คงเป็นเพราะเริ่มดึกแล้วตัวเองก็ง่วงด้วยทำให้ตาฝาดไป เธอขยี้ตาเล็กน้อย ระหว่างรอลิฟต์ขึ้นมาชั้นที่เธออยู่ เมื่อเข้าลิฟต์ยังไม่ทันจะกดปิด ก็มีคนคนหนึ่ง วิ่งพรวดเข้ามาในลิฟต์ที่เนเน่อยู่ เมื่อเธอลองมองดีๆแล้ว ก็พบว่าเป็นลุงโจนั่นเอง เนเน่จึงทักทายลุงโจอย่างเป็นกันเอง เมื่อลุงโจหันมายิ้มให้เนเน่ เธอสังเกตได้ว่า ลุงโจมีสีหน้าที่เศร้าหมอง เหมือนคนมีทุกข์ ใบหน้าซีดเซียวเหมือนกับคนป่วย เธอจึงถามอาการด้วยความเป็นห่วง ลุงโจไม่ตอบอะไร บอกเพียงแต่ว่า คืนนี้มานั่งคุยที่ห้องแกสิ แกเหงา ด้วยความสนิทและไว้ใจ เพราะลุงเป็นคนดี เป็นที่รักของคนในคอนโด เนเน่ก็ตอบตกลงไปโดยไม่ได้คิดอะไร เพราะตนเองก็นอนไม่หลับอยู่แล้ว มาจากกับอุ้มเองก็ไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนคุย มีเพื่อนคุยตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน เมื่อเนเน่ซื้อบะหมี่นิชชินเสร็จ ก็ขึ้นไปที่ห้องลุงโจทันที ลุงโจเปิดประตูออกมาต้อนรับด้วยสีหน้ายิ้ม ที่ดูน่าขนลุก ภายในห้องไม่ได้เปิดไฟไว้ มีเพียงแค่แสงจากพระจันทร์ ที่สอดส่องเข้ามาจากระเบียง ลุงโจนั่งลงบนเก้าอี้โยกตัวประจำของแก เนเน่นั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ตรงข้าม ลุงโจเปิดเพลงไทยเดิมอย่างที่เคยทำ แต่เพลงที่เปิดเป็นเพลงเดียวกับที่เนเน่ได้ยินในห้องน้ำสักพักก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นมาอีกครั้ง อากาศเย็นขึ้น จนเนเน่รู้สึกหนาวเข้าไปยันกระดูก ลุงโจโยกเก้าอี้เบาๆ มองออกไปด้านนอก เนเน่ถามแกว่าทำไมถึงเปิดเพลงแบบนี้ แต่ลุงโจก็ไม่ได้ตอบอะไร ด้วยบรรยากาศรอบๆทำให้เนเน่เริ่มกลัว เลยคิดว่าจะขอตัวกลับห้อง แต่ลุงโจขอให้เนเน่อยู่ก่อน เขาบอกกับเนเน่ว่า มีอะไรจะให้ดู อยู่ดูก่อนสิ เนเน่ตัวเริ่มสั่น และเหมือนจะร้องไห้ออกมา ตอนนั้นคิดแค่ว่า ลุงโจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเธอหรือเปล่า เสียงเพลงจากวิทยุดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงหมาหอนก็ลากยาวมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน สักพักหนึ่ง ลุงโจก็ลุกขึ้นยืน ปากพึมพำเหมือนกับบ่นอะไรอยู่ ก่อนจะหันมาส่งยิ้ม ที่ดูน่าขนลุกให้กับเนเน่ พร้อมกับพูดประโยคหนึ่ง ก่อนที่จะทำให้เนเน่ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยประโยคที่ลุงโจพูดออกมานั้นก็คือ ได้เวลาแล้วล่ะ สิ้นเสียงพูด ลุงโจก็วิ่งไปที่ระเบียง แล้วก็กระโดดลงจากคอนโดไปในทันที เนเน่ที่เห็นเหตุการณ์นั้นเต็มตา ก็ร้องกรีดออกมาอย่างไม่มีสติ เสียงเพลงจากวิทยุ ก็เปลี่ยนไปเล่นเพลงธรณีกรรแสง ที่ใช้บรรเลงในงานศพ มีเสียงร้องไห้ของลุงโจ ดังแทรกเข้ามาด้วย เนเน่ร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว แม้ว่าจะหลับตาสนิท แต่หูยังคงได้ยินเสียงเพลง กับเสียงร้องไห้ของลุงโจ สักพักก็มีเสียงเหมือนใครลากอะไรบนพื้นรอบๆตัวเธอ เนเน่รวบรวมความกล้าลืมตาขึ้นดู ก็เห็นลุงโจ ในสภาพแขนขาหัก คอหัก กำลังลากตัวเอง มาหาเนเน่ นั่นเป็นภาพสุดท้าย ก่อนที่เนเน่จะช็อกหมดสติไป ตื่นมาอีกที เนเน่ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว มีมาจ๋ากับอุ้ม นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง เมื่อได้สติ เนเน่ก็เลยขอร้องให้ทั้งสองคน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทันที เมื่อเห็นว่าเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว อุ้มจึงอาสาเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดให้เนเน่ฟัง อุ้มเล่าว่า ตอนที่เนเน่ไปเป็นครูฝึกสอน ช่วงที่ไม่ได้กลับคอนโดหลายเดือน ลุงโจแกฆ่าตัวตาย โดยการกระโดดตึก สภาพแขนขาหัก คอหัก ซึ่งก่อนแกจะฆ่าตัวตายไม่กี่วัน แกมักจะเปิดเพลงที่เหมือนบรรเลงในงานศพฟังอยู่เกือบทุกวัน ทุกคนที่อยู่ชั้นนั้นเริ่มทนฟังไม่ได้ จึงขอให้นิติบุคคล ไปบอกให้ลุงโจหยุดเปิดเพลงแบบนี้ หลังจากนิติบุคคลไปเตือนได้เพียงวันเดียว วันต่อมา ลุงโจแกก็กระโดดตึกตายเลย ทุกคนช็อกมาก แกทิ้งจดหมายลาตายไว้ให้ญาติพี่น้อง เลยได้รู้ว่าแกเป็นโรคซึมเศร้า มาสักพักแล้ว พอจัดการเรื่องงานศพเสร็จ ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่าง เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งนี้ โดยเฉพาะชั้นที่สามสาวอยู่ บางคนเห็นลุงโจเดินไปเดินมา ในสภาพเดียวกับที่แกตายอยู่ที่ทางเดิน บางคน ก็ได้ยินเสียงเพลงที่แกเปิดก่อนจะตาย บางคนก็เจอหนักแบบเดียวกับที่เนเน่เจอ คือชวนเข้าไปในห้อง แล้วกระโดดตึกให้ดู คิดว่าแกคงเหงามาตลอด ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่มะจ๋ากับอุ้มไม่เล่าเรื่องลุงโจตายให้ฟัง เพราะกลัวว่าเนเน่จะกลัว เพราะเธอเป็นคนกลัวผี เนเน่เป็นคนสุดท้ายที่เจอเหตุการณ์แบบนั้น ก่อนที่ทางคอนโด จะจัดทำบุญใหญ่ เพื่อหวังที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับลุงโจ ทางด้านญาติพี่น้องของลุงโจเอง ก็มาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณกลับบ้าน ตามความเชื่อ ในระหว่างทำพิธี เนเน่เห็นลุงโจ ยืนอยู่ใกล้ๆกับญาติพี่น้องของเขา เธอหลับตาปี แล้วสวดมนต์ เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกที ก็ไม่พบลุงโจแล้ว ขอให้ลุงโจไปสู่สุคติ เนเน่มะจ๋า อุ้ม และชาวคอนโด กล่าวขึ้นพร้อมกัน ระหว่างพิธี มีลมเย็นและเยือกพัดมากระทบสามสาวเล็กน้อย พอให้รู้ว่า ลุงโจ ได้จากโลกนี้ไปแล้วจริงๆ